โครงการพัฒนาความคิด เปลี่ยนชีวิตด้วยการอ่าน ประกอบไปด้วย 3 กิจกรรมหลัก กิจกรรมที่ 1 กิจกรรม DRY Do Read Yourself เป็นกิจกรรมที่ครูกศน.ตำบลร่วมกับบรรณารักษ์ดำเนินการจัดกิจกรรมโดยมีกระบวนการเลือกหนังสือที่สนใจ เริ่มต้นคือนักศึกษากศน.สมัครสมาชิกกับห้องสมุดประชาชน และเลือกหนังสือที่สนใจ และจัดทำสมุดบันทึกการอ่านเพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับนักศึกษา รู้จักคิด วิเคราะห์ และนำความรู้ที่ได้รับมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ต่อมาเป็นการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น โดยเล่าเรื่องหนังสือที่ได้อ่านหรือสิ่งที่ได้รับจากการอ่าน ประชาสัมพันธ์ หรือแนะนำสิ่งดีๆในรูปแบบการสร้างคลิปวิดีโอสั้นๆ ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย เช่น TikTok หรือ YouTube เป็นต้น กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมคลิปเด่นคนดัง เป็นกิจกรรมที่คัดเลือกบุคคลแต่ละสาขาอาชีพ ผู้ที่ประสบความสำเร็จ คนดังในอำเภอ ตำบล เล่าประสบการณ์ แนะนำหนังสือที่ดี หรือหนังสืออื่นๆ สร้างแรงบันดาลใจจากอาชีพ เพื่อทำให้เกิดนิสัยรักการอ่าน และถ่ายทอด แบ่งปัน และประชาสัมพันธ์ในรูปแบบการทำคลิปวิดีโอสั้นๆ ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย เช่น ช่อง YouTube เป็นต้น กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมลองดูลองทำ เป็นกิจกรรมที่ทางบรรณารักษ์ร่วมกับครูกศน.ตำบล จัดทำคลังข้อสอบออนไลน์สำหรับนักศึกษา เป็นสื่อการสอนรูปแบบใหม่ ในรูปแบบเกมตอบคำถาม ฝึกทำข้อสอบ ผ่านโปรแกรม Quizizz เป็นเกมที่เราสามารถประเมินการเรียนรู้ของนักศึกษา และฝึกทำข้อสอบเพื่อเช็คความเข้าใจของนักศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้กับนักศึกษาได้ โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ร่วมกับรถโมบาย ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอทับคล้อ ร่วมกับรถโมบายส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ สำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตร จัดกิจกรรมให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเขาทรายทับคล้อพิทยา โดยมีกิจกรรมรับสมัครสมาชิกออนไลน์ ส่งเสริมการเรียนรู้กับรถโมบายเคลื่อนที่ และกิจกรรมปริศนาคำทายออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Quizizz และกิจกรรมนันทนาการอื่นๆ อีกมากมาย กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ร่วมกับครูกศน.ตำบล เป็นกิจกรรมที่บรรณารักษ์ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ร่วมกับครูกศน.ตำบล ภายใต้โครงการต่างๆ ในพื้นที่อำเภอทับคล้อ โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมปริศนาคำทาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ การจัดทำและผลิตสื่อ QR Code ส่งเสริมการอ่าน และนิทรรศการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ให้กับประชาชนในพื้นที่ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอทับคล้อ ได้ลงพื้นที่จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ ตลาดสดศรีสวัสดิ์ ตำบลทับคล้อ โดยจัดตั้งมุมหนังสือ และหมุนเวียนหนังสือไว้ให้บริการกับประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยภายในตลาดสด รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าในตลาด เพื่อเป็นการสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับคนในชุมชน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอทับคล้อ ร่วมกับกศน.ตำบลทับคล้อ และกศน.ตำบลท้ายทุ่ง ลงพื้นที่จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่บ้านหนังสือชุมชน ในเขตพื้นที่ตำบลทับคล้อ และตำบลท้ายทุ่ง โดยจัดตั้งมุมหนังสือและหมุนเวียนสื่อไว้ให้บริการกับประชาชน รวมทั้งประชาสัมพันธ์สื่ออีบุ๊กส่งเสริมการอ่านผ่าน QR Code เพื่อเป็นการสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับคนในชุมชน โครงการส่งเสริมการอ่านทุกช่วงวัย ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอทับคล้อ ได้จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ร่วมกับบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอต่างๆ ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านการไลฟ์สดผ่านทางเฟซบุ๊ก โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น ปริศนาฟ้าผ่า ผ่านโปรแกรม Quizizz ปริศนาคำทายจากเสียงสัตว์ และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย รวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดให้กับเด็กทุกช่วงวัย ทั้งเด็กเล็ก เด็กปฐมวัย เยาวชน รวมไปถึงเด็กพิการ โครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชนให้เป็นห้องสมุดที่มีชีวิต ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอทับคล้อ ได้จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ทำความสะอาดทั้งบริเวณภายในและภายนอกของห้องสมุด และปรับปรุงมุมการให้บริการต่างๆ ตามนโยบายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านกนกวรรณ วิลาวัลย์ ตามนโยบายของท่านเลขาธิการ กศน.ท่านดร.วรัชญ์ พฤกษาทวีกุล ในด้านกศน.งามตาประชาชื่นใจ รวมถึงจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบออนไลน์ ผ่านข่าวประชาสัมพันธ์และสื่อ QR Code และเผยแพร่ผ่านหลากหลายช่องทาง เช่น LINE Facebook และระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ของห้องสมุด